เปิดตัวแล้ว vivo S19 และ S19 Pro มีหน้าจอสว่างสุด 4,500 นิต ให้กล้องหลังตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ ล่าสุดทาง vivo ประเทศจีนก็ได้เปิดตัว vivo S19 Series สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของแบรนด์ ที่มีด้วยกัน 2 รุ่นคือ S19 และ S19 Pro โดยมีสเปคตามนี้ครับ เริ่มกันที่รุ่น vivo S19 มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K 2800 x 1260 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz อัตราส่วน 20 ต่อ 9 สัดส่วนพื้นที่ต่อหน้าจอแสดงผล 93.42%แสดงผลสีแบบ 1.07 พันล้านสี มี contrast ratio อยู่ที่ 8 ล้านต่อ 1 ความสว่างสูงสุด 4,500 นิต ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 7 Gen 3 Octa Core ความเร็วสูงสุด 2.63 GHz GPU เป็น Adreno 720 มีแรมให้เลือก 8 GB 12 GB และ 16 GB ส่วนรอมมีให้เลือก256 GB กับ 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย Origin OS 4 ให้กล้องหลัง 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.88 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS และเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 มีบลูทูธ 5.4 NFC มี
มี
5G มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ fast charge มาต่อกันกับสเปคของ vivo S19 Pro มีหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K 2800 คูณ 1260 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 120 Hz มีอัตราส่วนพื้นที่ต่อหน้าจอแสดงผล 93.42%แสดงผลสีแบบ 1.07 พันล้านสี มี contrast ratio อยู่ที่ 8 ล้านต่อ 1 ความสว่างสูงสุด 4,500 นิต ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 9200 Plus Octa Core ความเร็วสูงสุด 3.35 GHz เป็น Immortal G715 มีแรมให้เลือก 8 GB 12 GB และ 16 GB ส่วนรอมมีให้เลือก256 GB กับ 512 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ครอบทับด้วย Origin OS 4 ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.88 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS เลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 และเลนส์ Teleport 2 เท่าความละเอียด 50 ล้านพิกเซลแสง
รู้
f 1.85 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 6 มีบลูทูธ 5.3 มี NFC มี 5G มีพอร์ต USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ fast charge สมาร์ทโฟน vivo S19 และ S19 Pro มีเริ่มของ2สีเหมือนกันคือ สีฟ้าและสีเทา แต่มีลิขสิทธิ์เป็นรุ่นพิเศษเฉพาะ S19 และสีเขียวของ S19 Pro ที่มีเฉพาะแต่ละรุ่นครับ โดยในรุ่น S19 มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,499 หยวน หรือประมาณ 12,900 บาท และรุ่น S19 Pro มีราคาอยู่ที่ 3,299 หยวน หรือประมาณ 17,000 บาทครับ